สวัสดีครับ ผมสิทธิพล ตันศิริรุ่งเรือง เลขที่ สี่ section สองเก้าสองหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง Cultural Influence on Consumer Behavior นะครับ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องมีเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ก็จะแบ่งเป็นลักษณะของวัฒนธรรม ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้าง เป็นสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้กับคนไทยโดยรวม ได้มาจากการเรียนรู้ มีความเสถียรและความเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่ใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นเรื่องของประเภทของวัฒนธรรมก็จะเป็น material culture แล้วก็ non material culture นะครับ ต่อมาก็คือบรรทัดฐานจะแบ่งเป็นสี่หัวข้อก็คือ folkway conversion mores แล้วก็ laws ครับ ต่อมาก็คือค่านิยมตัวอย่างก็คือการบริโภคนิยมหรือว่าวัตถุนิยมนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของค่านิยมครอบก็จะเกี่ยวกับครอบครัวศาสนา แล้วก็การศึกษานะครับ ต่อมาก็คือการวิเคราะห์วัฒนธรรมนะครับ จะแบ่งเป็น individualism versus collectivism นะครับ uncertainty avoidance power distance แล้วก็ masculinity กับ femininity นะครับ ต่อมาก็คือวัฒนธรรมย่อย ก็แบ่งเป็นทางเชื้อชาติและศาสนา ทางภูมิภาค ทางอายุ แล้วก็ทางอาชีพ ต่อมาก็คือหัวข้อของภาษาและสัญลักษณ์นะครับ ก็คือภาษามีชนชั้น มีคำผวน ภาษามีทำนอง มีความหมายสองด้าน ภาษาปาก แล้วก็ภาษาพูดนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายก็คือความเชื่อ ก็คือความเชื่อเชิงพรรณนา ความเชื่อจากการประเมิน แล้วก็บัญญัติความเชื่อครับผม